สวัสดีค่ะน้องๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่อีฟอาจจะมาแนะนำน้องๆ เนาะสำหรับน้องๆ ที่เป็นเด็กนานาชาตินะคะ จบจากโรงเรียน International School แล้วอยากจะเข้าคณะทันตแพทย์นะ ว่ามันจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง คุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ อันแรกนะคะสำหรับน้องๆ ที่อยากจะเข้านะคะ จะต้องจบเกรด สิบสอง แล้วหรือว่าเทียบเท่ากับป .หก นะคะ โดยจะต้องมี จี พี เอ นะคะ สองจุดเจ็ดห้า นะคะ โดยในรายวิชา Bio Chemistry หรือว่า Physics แล้วก็ Mathematics เนี่ย ก็จะต้องมีผลสอบไป ไอ จี ซี เอส อี นะคะ ในระดับ เอ เอส Level ห้า วิชานะคะ โดยผู้สมัครเนี่ยจะต้องพูดภาษาไทย ซึ่งถ้าน้องๆมีคุณสมบัติข้อ หนึ่ง ข้อใดในเนี้ย น้องๆก็สามารถที่จะยื่นเข้าไปสมัครได้ โดยที่น้องๆไม่ต้องสอบ แต่น้องๆก็จะต้องไปสอบความถนัดแล้วก็สัมภาษณ์ของคณะทันตแพทย์ ซึ่งทาง MST MED เนี่ยก็จะมีการเตรียมคอร์สความถนัดแล้วก็สัมภาษณ์ให้ด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสในการสอบผ่านสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ